จะฮอตั้งสีเรียบเสียงอย่าอย่างนี้ไม่ข่าวครับเอาป่ามอมดิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฮะเสียงอะไรอะเสียงอะไร

ารู้จักเขายัางล่ะมาจากไหนล่ะครับเขาชื่ออะไรคุณรู้ไหมเขาเป็นนักฟุตบอลน้องเปเป้ ชื่อเป๋๋ฮะแล้วมาจากอเมริกาเลยครับอ้ไม่ใช่เมริกาที่ไหนครับลําลูกกาเนี่ยคุยกันเอาเองนะครับคุยกันเองคุณมาว่าฉันได้ยังไงคุณหัวกะโหลกคุณอย่าทำปากดีนักนะ เอาเป็นว่าผมก็ขอเรียนถามเรื่องเรื่องขาตะกี้นี่ฮะว่าตอนนี้เป็นเป็นไงฮะประจูฮะมันเป็นมาโดยธรรมชาติเลยฮะ ไม่ได้เป็นเป็นเป็นได้ยินเสียงกรีดไม่ได้ค่ะไยินเสียงกรีดไม่ได้ต้อ <conteúdo> งต้องตอบรับตอบรับใช่ <billion. S 1> ค่ะเส้นโลหิตมันตีบใน,นสมองเอาเอาในสมองเครับใช่ค่ะแล้วมันไปไปไปมันมีผลอยู่ที่มันไปตีบเอาเส้นนี้ค,ครับอ๋อเหมือนสายไฟไม่ทายโทษมันไม่ใช่ว่าาเป็นโรคอย่างเดียวเขาเป็นทั้งกระทษนะฮะเบาหวานด้วยอ๋อ นะฮะแล้วอะไรครับแล้วก็เป็นอัมพาตเส้นโลหิตในสมองแตกนะฮะแล้วก็โรคต้อแหลเขาแทรกทำไมนะชอบทำอย่างนี้เราเป็นผัวเมียหยอกที่บ้านอย่าทำป้าแล้ว่าฉันผัวเมียอะไรกันทุเรศทุเรศที่สุดไอ้หัวกะโหลกคไข่ ยาให้มันแสบเข้าไปในตยาเลยรยาอลยรอพี่เล่นเหรอ่คุณชวนชวนชวตชวนชวปไปเพราะจังเลยชอบชอบเ่าะไหมว่าคุณเชิญที่ฉันมาไม่น่าเชิญไอ้หัวกระโหลกนี่มาแลคุณก็รู้แล้วว่าเราไม่เคยจะกินเส้นกันไมคือตะกี้นี่ถามจริงๆแล้วเนี่ยว่าโดยทั่วไปคนก็จะมีความรู้สึกว่าทั้งลอตอกและชูสีเนี่ยเคยคิดในเรื่องไม่ทราบเรื่องชู้สาวความรักบ้างหรือเปล่า โถ่เอ้ยเราเปรียบจะเหมือนแม่ลูกกันมไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะ,น,นะฮะทำไมนะรุ่นน้องค่ะรุ่นน้องอ๋อป้าต๊อกเป็นรุ่นน้องรุ่นน้อาชูอ,อีกทีหนึ่นงป้าต๊อกอายุเท่าไหร่แล้วฮะตอนนี้ฮะอ่าถ้านับเดือนก็ยี่สิบหกครับแล้วถ้านับปีล่ะ เจ็ดสิบหกครับโอ้โหแหมแล้วรู้สึกพ่อผมวันนี้ใส่สูตรหล่อเลยนะครับธรรมดา <c oughs> เอ๊ะทำไมต้องใส่สูตรนี่เลยครับมันมาติดนิสัยตั้งแต่เด็กครับอือก<อ>็ออได้สองขวบคุณแม่เขาให้ใส่สูตรเรื่อยมาแล้วแบบผมนี่เป็นไงครับไม่ได้ใส่ยังคุณแล้วไม่สบายปวดชิสาระเกินครับต้องแต่งสูตรทุกวันโอ้มีไหลยตัวนะครับ ชุดนี้ขาดก็หมายความว่าไม่มีใสอ <ś promo> ีกต่อไปแล้วไม่ตัวเดียวแลับ